วันนี้มาดู ระบบการทำงานของโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ประมาณสี่แผงครับผม นี่คือน้ำครับ น้ำที่ไหลออก โอ้ไหลแรงดีมากครับผม ไหลแรงมากครับ ท่อนิ้วครึ่งครับ นี่ระบบการทำงานของโซลาร์เซลล์ครับผม คุ้ม สุดคุ้ม นี่ระบบ ระบบข้างในครับภายในครับผมอันนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับควบคุม แผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบวัตต์ สี่ พี ซี เอส แต่ละแผงนี้กี่วัตต์นะครับดูก่อนนะครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ครับแต่ละแผงครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ ใช้ submerse นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ใช้ submerse ครับผม ต่อลงไปครับ แค่นี้ก่อนนะครับ